สวัสดีครับวันนี้ก็มาดู power bank diy นะครับวันนี้เพิ่งสั่งมาใหม่ก็ ทดลองใช้มาสักพักแล้ว เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 8 เซลล์นะครับใช้แบต ลิเธียมไอออนนะครับ 18650 จำนวน 8 ก้อน อันนี้ผมใช้เป็นแบตมือ2นะครับแบตเก่าที่เรามีอยู่ ตัวนี้เป็นรุ่น ที่มี Quick Charge นะครับชาร์จเร็ว ช่อง การใช้งานก็จะมี USB 2 ช่องนะครับ เรียกอะไร USB Type A หรือเปล่า แล้วก็มี Type C นะครับ Type C ตรงนี้เอาไว้ชาร์จ แล้วก็ Micro USB ตรงนี้ ก็เอาไว้ชาร์จเหมือนกัน ชาร์จได้2ข้างนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ส่วน 2 ช่องนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ มีไฟ LED ให้ 2 ดวงนะครับ ไว้เปิดยาม เราต้องการใช้แสงสว่างก็กดค้างไว้นะครับ ปิดก็กดค้างไว้ ประมาณนี้นะครับ วงจรข้างในก็มีประมาณนี้ ข้างในก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวเคสกล่องก็ ประมาณนี้ ก็มีไขควงมาให้1ตัว แล้วก็ สกรูมาให้ 9 ตัว แต่ว่าการใช้งานมีแค่ 6 นะครับ แล้วก็เก็บไว้สำรองเผื่อทำหายนะครับ การประกอบก็ไม่ยาก ก็แกะฝาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่ใส่เข้าไปนะครับ เราเลือกความจุได้นะครับ เราจะใส่ ก้อน 4 แอมป์ก็ได้ จะใส่ก้อน 1 แอมป์ก็ได้ แล้วแต่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ผมมีตอนนี้คือก้อน 2 แอมป์นะครับ 2 แอมป์ 8 ก้อนก็ ประมาณ 16 แอมป์ 16,000 มิลลิแอมป์นะครับ 16,000 มิลลิแอมป์ อันนี้เป็นแบต มือสองนะครับ ที่ผมเก็บไว้ใช้งาน ก็ประกอบเลยนะครับ ถ้าจะให้สวยๆก็เอาตัวหนังสือขึ้นด้านเดียวกันนะครับ ก็เสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ จริงๆ power bank ก็ มีหลายแบบนะครับที่แบต มีอีกแบบหนึ่งคือใช้แบตแบบโพลิเมอร์นะครับ ที่เป็นก้อนแบนๆ อันนั้น ส่วนตัวผมว่า ไม่ปลอดภัยนะครับ เวลามันช็อตมันชอบเกิดไฟลุกนะครับ ตัวนี้เวลามัน overcharge หรือว่าอะไรมันจะมีวาล์วข้างในตัดวงจรนะครับ ทำให้ไม่เกิดการลัดวงจรหรือว่าเกิดประกายไฟนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ประกอบก็ปิดฝาเข้าไปเลย ก็ขันสกรูอีก 6 ตัวนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ ไม่ต้อง เอาจน แน่นมาก เดี๋ยว เกลียวรูดนะครับ ตึงมือก็พอ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มันยังขึ้นศูนย์อยู่ เดี๋ยวเราต้องเปิดวงจรนะ โดยการชาร์จไฟเข้าไปนะครับ ก็ใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนี่แหละครับ ก็จะชาร์จฝั่ง Type C นะครับ ตอนนี้เปิดวงจรแล้ว ตอนนี้แบตเต็มนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้อยู่ก็ชาร์จแบตไว้เต็มแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับ power bank DIY สำหรับใส่แบตเตอรี่ 18650 นะครับ ส่วนตัวแล้ว ผมว่าแบบนี้ ไม่อันตรายนะครับ ไม่เกิดประกายไฟ ช่องชาร์จมีให้ 2 ช่องนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ 2 ช่อง เป็น quick charge นะครับ ตัวนี้ Type C ไว้ชาร์จ แล้วก็ Micro USB ก็ชาร์จเหมือนกัน ใช้ดีครับ สนใจก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ